สวัสดีค่ะ ดิฉัน พัชราอุ่นคำ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอสันป่าตอง การดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลยุหว่า ภายใต้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก เครือข่ายตำบลยุหว่า มุ่งเน้นให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีการรวมกลุ่มของชาวนาที่มีความสนใจ เข้าร่วมจัดทำแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อเป็นที่พึ่งของชาวนา และในวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ หรือสพกตำบลยุหว่า ขอเชิญชมไปพร้อมๆกันค่ะ ตำบลยุหว่ามีหมู่บ้านจำนวน 15 หมู่บ้าน และมีพืชเศรษฐกิจหลักคือข้าว ซึ่งศูนย์เรียนรู้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านสันป่าตองหลวง ตำบลยุหว่า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ มีเกษตรกรต้นแบบเจ้าของศูนย์เรียนรู้ คือนายสุทิศมอยไข เป็นเกษตรกรต้นแบบด้านทำนา
ครับ ผมนายสุทิศมอยไข ประธานศูนย์เรียนรู้และศูนย์ข้าวชุมชนตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนตำบลยุหว่านี้ก็เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่พศ 2544 และได้จดวิสาหกิจในปีพศ 2548 ก็เป็นเวลาอยู่ 12 ปี ณ ปัจจุบัน ศูนย์ข้าวชุมชนนี่ก็เป็นศูนย์ที่ว่าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์หลักของให้กับศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ เดิมทีก็การก่อตั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร และปัจจุบันนี้ก็อยู่ในความดูแลของกรมการข้าว ซึ่งศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ ซึ่งมีนักวิชาการเป็นที่ปรึกษาในปัจจุบันนี้ ซึ่งการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลยุหว่านี่คือมันจะผลิตเมล็ดพันธุ์คัดออกมาเป็นพันธุ์หลัก เพื่อไว้บริการให้แก่พี่น้องเกษตรกรในชุมชนและนอกชุมชน จนถึงศูนย์ข้าวชุมชนของจังหวัดเชียงใหม่ ที่จะรับเมล็ดพันธุ์หลักจากที่นี่
เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี เป็นปัจจัยที่สำคัญเบื้องต้นในการผลิตข้าว เพราะหากใช้พันธุ์ไม่มีคุณภาพ จะทำให้การเจริญเติบโตของข้าวไม่สม่ำเสมอ มีพันธุ์อื่นเจือปน มีวัชพืชขึ้นมาก มีปัญหาโรคและแมลงระบาด ต่อมาสุดท้ายข้าวเปลือกที่ผลิตได้ มีคุณภาพไม่ดี ขายข้าวไม่ได้ราคา โดยทั่วไปเกษตรกรทราบกันดีว่า การปลูกข้าวต้องใช้พันธุ์ดี แต่ปัญหาคือแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ใกล้ชุมชนไม่มี ศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลยุหว่า เกิดจากการรวมตัวกันของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในตำบลยุหว่า โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการผลิตข้าว ภายใต้โครงการศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดแหล่งผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ดีในระดับชุมชน รวมทั้งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ดี ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ดีอย่างต่อเนื่อง อย่างเพียงพอและยั่งยืน โดยดำเนินการตั้งแต่ปี 2544 และได้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2548 จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 12 ปี ศูนย์มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียว พันธุ์สันป่าตอง 1 ข้าวเจ้า พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 เพื่อกระจายเมล็ดพันธุ์ดีให้กับเกษตรกรทั่วไป ศูนย์มีกิจกรรมการเตรียมแปลง ปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้เครื่องจักรทดแทนแรงงานคน สมาชิกมาด้วยความสมัครใจ มีความพร้อมในการเรียนรู้ นี่คือแปลงนาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสันป่าตอง 1 ที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลยุหว่า ของศูนย์ส่งเสริมและผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลยุหว่า ที่เกษตรกรในชุมชนได้พิถีพิถัน ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะนำมาปลูก การเตรียมดิน และการเก็บเกี่ยวผลผลิต หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ตำบลยุหว่าแล้วนะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอสันป่าตองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกรในพื้นที่ที่มีความสนใจในการทำนาเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ดี หรือเกษตรกรที่สนใจทั่วไป จะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบของเรา และนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด สวัสดีค่ะ